สวัสดีครับ เรามาดู วิธีการ ตะไบนะครับ หรือลับคมใบมีดตัดหญ้านะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้อง ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องเปลืองค่าไฟนะครับ แล้วก็ไม่อันตรายด้วยนะครับสำหรับการ ลับคมใบมีดตัดหญ้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ สังเกตดูนะครับว่าใบมีดตัดหญ้าเรานะครับ มันจะมีการ บิดนะครับ สภาพจากการตัดเจอหินเจอ ของแข็งนะครับ มันเลยบิดนะครับ ก่อนอื่นเราก็แต่งมันก่อนนะครับ ให้ตรงนะครับ โดยการใช้ค้อนนะครับ รอง นะครับค้อนใหญ่แล้วก็ค้อน2ตัวนะครับ ทุบ นะครับ แต่งนะครับ แต่งให้มันตรงก่อนนะครับ แต่งตรงก่อนนะครับ แต่งให้ตรงก่อน โอเคครับ ตรงแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ใบมีดเรานะครับ ใบมีดตัดหญ้าของเรานะครับ เราจะตะไบฝั่งไหนนะครับ หลายคนไม่ทราบนะครับ ว่าการตะไบใบมีดตัดหญ้านะครับ จะใบฝั่งไหน เครื่องตัดหญ้าเรานะครับ เวลาเขาทำงานนะครับ เขาจะหมุนนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ฉะนั้น ฝั่งคมนะครับ ของใบตัดหญ้ามันจะมี2ด้านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี2ด้านคมนะครับ สังเกตดูนะครับ คมฝั่งนี้กับคมฝั่งนี้นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีคมอยู่2ฝั่ง ฉะนั้นการตะไบเรานะครับ ให้ตะไบฝั่งที่ อยู่ฝั่งของการทวนเข็มนาฬิกานะครับ หรือหมุนไปทางซ้ายมือเราเองนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ ตะไบทางซ้ายนะครับ อุปกรณ์ นะครับที่สำคัญนะครับที่สุดนะครับในการจัดการใบมีดตัวนี้นะครับ ก็คือ นี่ครับ พระเอกของเรานะครับ มันคือ ตะไบ เลื่อยโซ่ยนต์นะครับ ใช้ตะไบคมของฟันเลื่อยโซ่ยนต์นะครับ เราพกติดตัวนะครับ เวลาเราไปสวนนะครับ เราไปสวน เราไปที่ที่ไม่มี ไฟฟ้าใช้นะครับ เราสามารถตะไบได้ตลอดนะครับ หมดคมเมื่อไหร่เราตะไบเมื่อนั้น เพราะว่าการตะไบนะครับ การทำให้ใบมีดคมหนึ่งข้อดีของมันก็คือ นะครับ เครื่องเราไม่เปลืองน้ำมันนะครับ เราไม่ต้องเร่งเครื่องหนักนะครับ เวลาเราตัดเพราะมีความคม มันจะตัดได้ดีกว่าใบที่มันไม่คมนะครับ นี่คือพระเอกของเรานะครับ ตะไบเลื่อยโซ่ พระเอกของเรา ในงานนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาเทสดูก่อนนะครับ ผมใช้ก้านกล้วยนะครับ เนี่ย อันนี้ใช้งานมานะครับ เนี่ย ไม่เข้านะครับ มันหมดคมแล้วนะครับ เราต้องตะไบมันให้คมนะครับ เพื่อจะลดแรงในการตัดของเรานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ดูนะครับ มันจะมีมุมของมันนะครับ ที่เราต้องตะไบนะครับ จัดการตะไบเลยครับ ตั้งเครื่องนะครับ หาอะไรรองให้มันสูงๆนะครับ ให้มันเหมาะ สำหรับการที่เราจะตะไบนะครับ ฝนของมันนะครับ ตะไบเลยครับ การตะไบหลักการตะไบนะครับ ก็คือดันไปข้างหน้านะครับ ดันไปข้างหน้านะครับ ดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ดันไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ตะไบไปเรื่อยครับผม ตะไบไปเลยครับ ตะไบตามมุมนะครับ มุมคมที่มันเกิดการตะไบหรือการเจียมาก่อนแล้วนะครับ ตะไบเลยครับ ตะไบไปเรื่อยๆครับผม ปืด ปืดเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะกัด เนื้อเหล็กนะครับ ของใบมีดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เริ่มเข้าที่แล้วนะครับ โอเคครับ คมแล้วครับ คมแล้ว แล้วเราก็มาเก็บข้างบนนิดหนึ่งนะครับ ตะไบ แต่งข้างบนนิดหนึ่งนะครับ หน้ามันนิดหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ อยากให้คมขนาดไหนตะไบไปเรื่อยครับผม แต่งไปเรื่อยครับ ตามใจชอบเลยครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟครับ ไม่ต้องอันตรายด้วยนะครับ กับการที่เราจะใช้เครื่องมือนะครับ หินเจียนะครับ เห็นครับ ไปเรื่อยครับ คมแล้วดูนะครับ เห็นไหมครับ คมเลยครับ คมขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมครับ นี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะ เราตะไบฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ต้องมาตะไบอีกฝั่งหนึ่ง โดยสังเกตดูว่า ให้เป็นหน้าที่วิ่งไปทาง หน้าตัดที่วิ่งไปด้านซ้ายนะครับ หรือว่าการทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับ ตะไบหน้านี้นะครับ ผมตะไบเลยครับ จัดเลย เหมือนเดิมครับ ดันไปข้างหน้าเหมือนเดิมครับ นี่ อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยได้ครับ พกพาสะดวกนะครับ ไม่ต้องมีหินเจีย ไม่ต้องมีไฟฟ้า เราก็สามารถลับคม นะครับ ใบมีดเครื่องตัดหญ้าเราได้เหมือนกันนะครับ คมครับ คมกริบด้วยนะครับ ง่ายด้วย สะดวกด้วย ปลอดภัยด้วย ไม่อันตรายครับผม เห็นไหมครับ ถูไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ ดันไปข้างหน้าเฉียงๆนะครับทำมุมเฉียงๆไปนะครับ เห็นไหมครับ ปั๊บ ปืด ปืด เห็นไหมครับ ปืด ปืด โอเคครับ เห็นไหมครับ คม คมแน่นอน นี่ครับ เราเก็บหน้านิดหนึ่งครับ ถูนิดหนึ่ง ไม่ต้องถูเยอะนะครับ ถูแค่เก็บหน้าอย่างเดียวครับผม นะครับแหม คมแน่นอน ปืด ปืด ปืดนะครับเห็นไหมครับ คม คม เห็นไหมครับ โอ้โห นี่นะครับ พระเอกของเรานะครับ นี่ รูปร่างแบบนี้นะครับ เป็นตะไบฟันเลื่อยโซ่ยนต์นะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สังเกตดูเขาสามารถตะไบนะครับเขาตะไบ ฟันของเลื่อยโซ่ยนต์ได้นะครับ เขาจะมีหน้าที่คม นะครับ สามารถกัดเนื้อเหล็กได้ดีนะครับ ตะไบเลื่อยโซ่ยนต์นะครับ หาซื้อมาใช้ได้นะครับสั่งทาง Lazada หรือว่าสั่งทาง Shopee ก็ได้ครับ หรือร้าน ขายอุปกรณ์ช่างทั่วไปมีนะครับผม ซื้อมาเราก็ทำด้ามขึ้นมาเองนะครับด้ามก็หาใส่ง่ายๆนะครับ ผมตัดไม้มาแล้วก็เจาะรูนะครับ ดัดแปลงเอานะครับผม นี่ครับพระเอกของเรา พกพาสะดวกครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับผม โอเคครับ